สวัสดีครับกลับมาพบกับอันฟอร์ดนะครับวันนี้ก็จะพามารับชมคันนี้เลยนะครับ Ranger Sport นะครับ4ประตูออโต้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 994,000 บาทนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งพิเศษแบบนี้เลยนะครับเป็นชุดแต่งใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ทางร้านเอามาติดตั้งให้เรานะครับเป็นชุดแต่งของตัว Y นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็คืออาจจะไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับกันชนด้านหน้าแล้วก็จะมีในส่วนของโป่งซุ้มล้อด้านหน้าและด้านหลังนะครับรวมถึงตรงบริเวณนะครับกาบด้านข้างด้วยเดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่าสำหรับตัวชุดแต่งตัวนี้นะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับตัวบริเวณเนี่ยนะครับกันชนด้านหน้าของเรานะครับที่เรามีการนะครับเนี่ยครับเราใส่กันชนหน้าของเราครอบเข้าไปนะครับที่เป็นตัวชุด Y นะครับเนี่ยครับไม่ต้องถอดชุดเดิมออกแต่อย่างใดเลยนะครับมีสกรีนโลโก้นะครับที่เป็นรูป Y มีแผ่นเพจที่แจ้งบอกนะครับว่าตัวนี้เป็นรุ่น Y นะครับครอบเข้าไปในส่วนของด้านหน้าของเรานะครับไฟตัดหมอกก็ยังคงเดิมอยู่ที่เป็นแบบ LED นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับส่วนตรงบริเวณกระจังด้านหน้าของเรานะครับเราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวของตัว Y นะครับนี่ครับลวดลายนะครับเส้นสายของเขาเนี่ยนะครับก็จะทำสีดำนะครับดำเงาตัดกับดำด้านนะครับด้านบนมีไฟ LED นะครับเนี่ยครับทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับโลโก้ Ford นะครับก็ยังคงมีอยู่แล้วก็ตัวนี้นะครับก็มีรูรองรับสำหรับในส่วนของรุ่นที่มีในส่วนของกล้องหน้าอย่างเช่นตัวรุ่น Ranger Sport บวกแพ็คหรือว่าเป็นตัวรุ่น Wildtrak ต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีให้ด้วยนะครับฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยตัวด้านข้างของเรานะครับตัวโป่งคิ้วล้อของเราเนี่ยนะครับเนี่ยครับตรงบริเวณนี้นะครับมันก็จะมีชิ้นส่วนนะครับที่เป็นชุดแต่งที่ต่อเนื่องกันนะครับตัวโป่งเนี่ยครับบริเวณซุ้มล้อด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะมีลวดลายนะครับทำสีดำนะครับดำเงาแล้วก็ตัดกับสีดำด้านที่ด้านข้างตัวนี้นะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็ทำให้ตัวรถของเราดูมีมิติขึ้นมาด้วยนะครับเนี่ยครับตัวชิ้นงานก็จะยาวจนถึงตรงบริเวณด้านประตูด้านข้างนี้เลยนะครับเนี่ยครับล้อแม็กเดิมๆครับจากโรงงานนะครับรุ่นสปอร์ตของเราก็จะใช้ล้อแม็กนะครับขอบ 18 นิ้วสเปคยางอยู่ที่ 255/65 นะครับปัจจุบันนะครับก็จะเป็นในส่วนของยางกู๊ดเยียร์นะครับมีดิสเบรกคู่หน้านะครับตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกพร้อมช่วงล่างที่เป็นแบบ monotube มาให้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเลยนะครับกระจกด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกระจกนะครับตัวนี้ปรับเลนแบบไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าให้ด้วยมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างให้นะครับบันไดเหยียบเดิมๆจากโรงงานนะครับ เนี่ยครับตัวนี้อย่างที่อันบอกนะครับชุดแต่งต่อเนื่องกันเลยนะครับตัวกาบด้านข้างประตูนะครับเนี่ยครับก็จะอยู่ในส่วนของประตูด้านหลังของเรานะครับกับตรงบริเวณหลังประตูนะครับเนี่ยครับแล้วก็โป่งซุ้มล้อด้านหลังนะครับชิ้นนี้ที่นูนออกมาเนี่ยครับ ตัวนี้เลยนะครับก็บันไดเหยียบเดิมๆจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามารับชมด้านท้ายของตัวรถกันนะครับ ด้านท้ายของตัวรถก็จะมีขอบกระบะทั้ง 3 ด้านนะครับ เดิมๆจากโรงงานให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟถอยแบบ LED เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับสำหรับตอนบนให้นะครับนี่ครับโลโก้ Ford มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอของเรานะครับ ขนาด 10 นิ้วเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงให้แล้วนะครับ เปิดปิดได้ง่ายมากๆด้วยสำหรับสปอร์ตของเรา กันชนท้ายนะครับมีมาให้ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับยางอะไหล่ก็มีมาให้สำหรับรถฟอร์ดของเรานะครับ นะครับชุดแต่งอันนี้คันนี้อันก็จะเน้นในส่วนของรีวิวชุดแต่งนะครับท่านเห็นจากด้านท้ายเนี่ยเวลาเราใส่ล้อที่มันล้นออกมานิดนึงจากตัวรถนิดนึงนะครับเนี่ยครับอันนี้ล้อเดิมมันก็จะอยู่ในตำแหน่งปกติแต่ถ้าเราใส่เปลี่ยนมีการเปลี่ยนล้อปุ๊บล้อมันก็อาจจะล้นมาประมาณครึ่งนิ้วหรือนิ้วหนึ่งนะครับมันก็ยังอยู่ในส่วนของตัวรถไม่ได้ยื่นออกจากตัวรถแต่อย่างใดนะครับสำหรับชุดแต่ง Y ตัวนี้นะครับ ภายในของตัวรถนะครับก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้ว มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ มีช่องนะครับที่จุดบุหรี่ 1ตำแหน่งมาให้นะครับ แล้วก็รองรับในส่วนของ ISOFIX เพื่อเอาไว้รองรับในส่วนของการวางคาร์ซีทนะครับนี่ครับตัวรถนะครับ ตัวเบาะก็ปรับนะครับ ตัวนี้เป็นปรับ manual 6 ทิศทางนะครับ ตัวเบาะหนังมีปั๊มนะครับคำว่าสปอร์ตแบบนี้เลย พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อมปุ่ม multifunction แล้วก็มี cruise control นะครับ ปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ push start นะครับ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ปรับระดับความสูงต่ำไฟหน้าได้นะครับ เรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับที่เป็นรูปโชว์ตัวรถก็แสดงนะครับ เลขไมล์รถต่างๆนะครับ ความเร็วของตัวรถหน้าจอกลางขนาด 10 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับ มีแท่นชาร์จไร้สายช่อง USB ให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับรุ่นสปอร์ตของเรานะครับ ตอนนี้อันมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%เลย หรือว่าลูกค้าเลือกเป็นแบบฟรีชุดแต่งเราก็มีให้นะครับ 0%พร้อมฟรีชุดแต่งแล้วก็ที่สำคัญเลย เรามีโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดนะครับสูงสุดให้ 100,000 บาทนะครับ หรือลูกค้าอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับ รุ่นสปอร์ตอันมีโปรโมชั่นออกรถแบบ 49,000 บาทนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ได้กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานไว้ใช้ในครอบครัว หรือไว้ใช้ในกิจการในไร่ในสวนนะครับ เรียกว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับก็ยังไงก็ฝากชุดแต่งของ Y แล้วก็ Ranger Sport นะครับไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ